ผล SUNA SUNA โนมิเป็นผลไม้ปีศาจประเภทโลเกียที่ทำให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถควบคุมและแปลงร่างเป็นทรายได้ตามต้องการ เปลี่ยนให้ผู้ใช้เนี่ยกลายเป็นมนุษย์ทรายนั่นเอง มันถูกกินโดยอดีตจระเข้ชิจิบุไกหรือคอโคไดที่เรารู้จัก ผลไม้นี้ค่อนข้างที่จะทรงพลัง เนื่องจากมันให้ความสามารถที่หลากหลาย ไม่ใช่แค่การควบคุมองค์ประกอบของทรายเพียงอย่างเดียว แต่มันยังช่วยให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถค้นหาทรายที่ฝังอยู่ในดินที่ไหนก็ตาม และดูดมันออกมาใช้ได้ทุกที่ และยังสามารถสร้างพายุทรายได้ด้วยนะครับ แถมยังดูดซับของเหลวได้ด้วย ความหลากหลายดังกล่าวนี้เนี่ยไม่สามารถพบได้กับผลไม้สายโลเกียชนิดอื่น นอกจากนี้ยังเป็นหนึ่งในผลไม้ประเภทสายโลเกียไม่กี่ชนิดนะครับที่สามารถต่อต้านจุดอ่อนของตัวเองได้ตามธรรมชาติ ก็หมายถึงว่าคนที่ใช้เนี่ยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็สามารถเก่งได้นะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ในพื้นที่ที่เป็นทรายอย่างเดียว เพราะว่าเขาสามารถเปลี่ยนให้ทุกที่กลายเป็นทรายได้หมดนะครับ